Good morning, teacher. นี่ค่ะ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ Good morning, all students. คุณประกาศ How are you today?
I am happy.
โอเค คุณ First, how are you today?
I am good.
โอเค คุณ Sunday, what day is it today?
Today is Friday, the 17th of September 2021.
โอเค คุณริว Who is your homeroom teacher?
My homeroom teacher is Teacher Pa.
โอเค คุณก๋วยจั๊บ Who is Thai teacher?
My Thai teacher is Teacher Brown.
Very good. อ่ะ โอเค Are you ready? พร้อมที่จะเรียน
Yes. ชื่อคะหนูลูกเมื่อกี้
โอ้ ค่ะ Welcome to Thai class. อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็รีวิวเรื่องอักษรนำค่ะ ค่ะสำหรับอักษรนำนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก
เห็นครับ
โอเคนะคะ อักษรนำนะคะก็คือ มีพยัญชนะนะคะ พยัญชนะต้นหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะ จะมี พยัญชนะตัวด้านหลังนะคะ ซึ่งอ่านออกเสียงก็จะมีหอนำนั่นเองนะคะ อย่างคำแรกเนี่ยนะคะ อ่านว่าอะไรคะคำแรก
ตลกค่ะ
โอเคนะคะ ซึ่งตลกนะคะ อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์เห็นไหมตออะตา แล้วอีกคำหนึ่งอ่านว่าหอรออกกอหลก ซึ่งหอนั้นนำลอลิง เห็นไหมคะ ฉะนั้นคำว่าตลกจึงเป็นอักษรนำนะคะ teacher ให้ เด็กแต่ละคนอ่านดีกว่า เมื่อกี้ใครอ่านแล้ว คุณเฟิร์สใช่ไหม
หนูค่ะ
ใครเอ่ย
ออกัสค่ะ
อ๋อออกัสอ่านไปแล้ว คนที่สองนะคะ คุณซันเดย์ อ่านคำต่อไปค่ะ
อร่อย
อร่อยเนี่ยเป็น อักษรนำอะไรคะ หอนำอะไร
หอนำรอครับ
หอนำรอเรือหรือลอลิงคะ
รอเรือครับ
เป็นคำว่าอร่อยเห็นไหมคะ อร่อย ก็คือเป็นหอนำรอนั่นเอง คุณต้นน้ำค่ะคำที่สามค่ะ คุณต้นน้ำอยู่ไหม คุณผักกาดก็ได้ค่ะคุณผักกาด
ปลัด
เป็นอักษรหอนำอะไรคะ
หอนำ รอเหรอคะหอนำรอ
หอนำอะไรคะ ปะหลัด ปะหลัดสังเกตให้ดี ปออะปะพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียงคำว่าคำที่สองคือคำว่าหลัด หอลออะดอหลัดแสดงว่าหอนำอะไรคะ หอนำอะไร หอนำลอลอลิงนั่นเองนะคะ ทำได้ไหมคะ แยกออกไหมคะว่า
ทำได้ครับ
แยกออกไหมคะว่าคืออะไร
แยกออกครับ แยกออกครับ
นะคะ โอเคค่ะฉะนั้นคำว่าประหลัดนะคะก็คือเป็นหอนำลอลิงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สี่ค่ะคุณกัปตันค่ะ
อย่าครับ
อักษรนำแบบไหนคะ
ออ่างครับ
อนำ
ยอครับ
ค่ะอนำยอนั่นเอง ต่อไปคุณอาชิค่ะ
ครับ
ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนี่ที่เมาส์ที่เชอร์ชี้อยู่นี่
หวานครับ
หวานเป็นอักษรนำแบบ หอนำ
วอครับ
เราต้องพูดให้ครบถ้วนนะคะคือหอนำวอนะคะมีใครแยกไม่ออกไหม เนี่ยค่ะหอนำวอ teacher ใส่สีแดงให้แบบนี้นะคะ ต่อไปคุณบีม
คะ
ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนี่
ขนม
ขนมเห็นไหมคะอ่านออกเสียงเป็นกี่พยางค์คะขนม ค่ะขนม
ขอ ค่ะหอนอโอมอหนม
ค่ะขนมมี
ค่ะ
สองพยางค์หอนำอะไรคะ
หอนำ นอ
หอนำ
นอ
หอนำนอนั่นเองนะคะ ใครอีกคุณก๋วยจั๊บค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
สนาม หนาม
หนามคำว่าหนามเป็น หอนำอะไรคะ
หอนำนอง
หอนำนอ นะคะต่อไปคุณอาร์ตี้ค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
สยอง
สยองนะคะ อ่านออกเสียงเป็นกี่พยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์ สะแล้วก็หยองใช่ไหมฉะนั้นคำว่าสยองนะคะเป็นหอนำ
ยอ
หอนำยอนะคะฉะนั้นอักษรนำนะคะมี2ประเภทก็คือเช่น หอบรรดาหอหอนำรอหอนำมอหอนำวอทั้งหลายแหละทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแบบนี้นะคะเป็นพยางค์เดียวแต่ อ่านออกเสียงเป็น หอนำวอหอนำมอหอนำนอหอนำรอก็คือหอหีบเนี่ยนะคะเป็น อักษรสูงนะคะนำอักษรต่ำ นำอักษรต่ำก็พวก หอนำรอเรืออักษรต่ำจำได้ไหมคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะนั่นคืออักษรต่ำใช่ค่ะฉะนั้นนะคะ
จำได้ครับ
หอนำรอหอนำนอหอนำวอหรืออนำยอเหล่านี้นะคะ มันจะอ่านได้เสียงออกเสียงเป็นหนึ่งพยางค์นะคะแต่มีอีกชนิดหนึ่งที่จัดเป็นอักษรนำนะคะก็คืออ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะพยางค์แรกเนี่ยจะเป็นเสียงอะกึ่งเสียงอะกึ่งเสียงก็คือจะออกเป็นเสียงผสมกับสระอะนะคะแต่ว่าไม่มีสระอะให้เห็นนะคะ นี่แบบนี้อย่างยกตัวอย่างคำว่าสยองค่ะนี่นะคะสยองอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะ สออะสะหอยอองอหยองแบบนี้นะคะเพราะคำที่สองเนี่ยมันจะมีหอนำยออยู่นะคะจึงจัดเป็นอักษรนำค่ะ โอเคงั้น teacher ให้เด็กๆ teacher จะถามคำนี้แล้วกันนะคะ ประโยคนี้นะคะประโยคที่ว่าแม่ล้างฝรั่งที่ซื้อมาจากตลาด นะคะ teacher ให้ตอบค่ะว่าคำไหนเป็นอักษรนำ ใครยังไม่ได้ตอบใครยังไม่ได้อ่านคะเมื่อกี้ มีใครยังไม่ได้อ่านบ้าง ออกัสทูใช่ไหม ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ออกัสทูคิดว่าประโยคนี้นะคะคำไหนที่เป็นอักษรนำคะเห็นไหมลูก เห็นชัดเจนไหมคะ แม่ล้างฝรั่งที่ซื้อมาจากตลาดคำไหนเป็นอักษรนำคะ มีกี่คำเอ่ย
คำว่าฝรั่งแล้วก็ตลาด
ทำไมคำว่าฝรั่งถึงเป็นอักษรนำคะไหนอธิบายให้เพื่อนๆฟังสิคะ
เพ ราะว่า มันมีเสียงหอหีบอยู่ค่ะฝรั่ง
ใช่มันออกเสียงเป็นกี่พยางค์คะ ฝรั่งกี่พยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์นะคะคำว่าหลังมีหอนำ
ตลาดก็เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะคำว่าฝรั่งนะคะคำว่าหลังมีหอนำรอตลาดออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะตะกับลาดเห็นไหมหอนำ ลอ ถูกต้องค่ะข้อหนึ่งนะคะ teacher ใส่สีแดงให้ นะคะฉะนั้นคำนี้คำว่าฝรั่งกับตลาดเป็นอักษรนำนะคะ ข้อ2บ้างค่ะ น้องฟ้าอยากได้สมุดวาดภาพพ่อจึงพาไปซื้อที่ร้านขายเครื่องเขียน คุณวินนี่อยู่ไหมคะ ข้อ2นี้นะคะ
อยู่ค่ะ
ข้อ2นี้ตอบสิคะว่ามีคำใดเป็นอักษรนำคะ
อยาก แล้วก็สมุด
อยาก ค่ะ มีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วถูกต้องค่ะ อยากนะคะอยากทำไมคำว่าอยากจึงเป็นอักษรนำไหนอธิบายสิคะ
เย้
คำว่าอยากใช่ไหมก็คืออนำอะไรคะ อักษรอนำยอนั่นเองส่วนคำว่าสมุดนะคะอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะพยางค์แรกออกเสียงผสมกับสระอะค่ะคำที่สองนะคะมีหอนำมอนะคะสะหมุดเห็นไหมคะสออาสะหอมออุดอหมุดสมุดนะคะมีใครไม่เข้าใจจะสอบถามไหม
โม
ถามพี่เชอร์ได้นะคะ แล้วถ้าข้อ2เนี่ยนะคะคำที่เป็นคำควบกล้ำมีไหมคะ มีคำควบกล้ำไหมคะ คุณวินนี่ไหนตอบสิคะ คำควบกล้ำคือคำว่าอะไรคะ
คำควบกล้ำคือคำว่า
คำว่า
เครื่อง
เครื่อง
เครื่อง เครื่องค่ะ
ใช่ค่ะต้องอ่านแบบนี้นะคะถูกต้องค่ะ teacher จะใส่สีน้ำเงินให้นะคะสีฟ้าโอเค นี่นะคะคำควบกล้ำ ข้อ3ข้อ3คุณยายใช้พืชสมุนไพร มาสมานแผลจนหาย ใครยังไม่ได้ตอบบ้างคะ
ผมครับ
ค่ะ คุณยายใช้พืชสมุนไพรมาสมานแผลจนหายคำใดเป็นคำอักษรนำและคำใดเป็น คำควบกล้ำคะ
คำว่าสมุนไพรเป็นอักษรนำครับ
สมุนเป็นอักษรนำถูกต้องค่ะมีคำอะไรอีกคะ
สมานก็เป็นอักษรนำครับ
ใช่ค่ะถูกต้องหมดหรือยังอักษรนำ หมดแล้วนะคะแล้วคำใดเป็นอักษรคำควบกล้ำคะ ไม่ต้องรีบนะคะอ่านให้ดี คำใดเป็นคำควบกล้ำ
คำว่าภัยครับ
ไพรเห็นไหมคะมีรอเรือควบกล้ำด้วยเราต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ไพรคำไหนอีกคะ
แผลครับ
แผล ถูกต้องค่ะ โอเค very good นะคะข้อสุดท้ายใครยังไม่ได้อ่านอีกมีไหมคะ
Teacher ครับแล้วบรรทัดข้างล่างเอาไว้ให้เขียนอะไรครับ
อ๋อก็คือเป็น บรรทัดข้างล่างเหรอคะ teacher ไม่ได้ให้ทำค่ะ นะคะบรรทัดข้างล่างนั้น ให้เขียน ก็เหมือนอย่างที่เราทายกันนั่นแหละค่ะว่าคำใดเป็นคำอักษรนำคำใดเป็นคำควบกล้ำนะคะแต่ว่า teacher ไม่ได้ให้ทำในใบงานนี้นะคะ โอเคไหม ข้อสุดท้ายค่ะใครยังไม่ได้อ่านเลย มีไหมคะ คุณริวอ่านไปแล้วใช่ไหมคุณอาร์ตี้ใครอีก มีใครยังไม่ได้อ่านมีไหมคะ ใครอยากอ่านคำสุดท้ายช่วยเพื่อนหน่อยค่ะ
กัปตันครับ
โอเคกัปตันค่ะคำอักษรประโยคนี้เดี๋ยวลองอ่านให้หมดประโยคก่อนนะคะ
ก้อยกับกุ๊กเล่นจะไล่จับอย่างสนุกสนานในสนาม
ค่ะคำใดเป็นอักษรนำ
อย่างแล้วก็สนุกแล้วก็สนานแล้วก็ในสนามครับ
โอเค
แล้วก็สนาม
very good ถูกต้องนะคะ มีคำว่า อย่าง มีคำอักษรนำนะคะ สนุก สนาน แล้วก็สนามนะคะ ถูกต้องค่ะนะคะคำว่าอย่างก็คืออนำยอ สนุกนะคะก็คือเป็นอักษรนำเพราะว่ามันมีสองพยางค์สนุกเห็นไหมสะหนุกหนุกก็คือหอนำนอนะคะ สนานสนานเห็นไหมคะสนานฉะนั้นก็หอนำนอเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำว่าสนามนะคะ ก็เป็นหอนำนอเช่นเดียวกัน มีคำควบกล้ำไหมคะประโยคนี้ มีไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่มี โอเคนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ หมายถึงว่าคำอักษรนำเนี่ยยากไหมคะ
ทำได้ครับ ไม่ยากครับ
คนอื่นๆล่ะคะ ยากไหมลูก ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับ
อ้าว ถ้านั้นทำ exercise ค่ะ ให้ student นะคะนำ exercise ขึ้นมา Open your book Open your book at page 57 เปิดหนังสือไปหน้าที่เท่าไหร่คะ 57 No 57 56 นั้น
56
yesterday เมื่อวานแล้ว today นะคะ
อ้าว เสร็จแล้วค่ะ teacher
ดีมากนะคะมาดูเปิดหน้า 57 แล้วนะคะ instruction คำสั่งก็คือให้ student นะคะ เขียนคำที่มีอักษรนำโดยใช้พยัญชนะตัวหน้าที่กำหนดให้ และใช้งองู นอหนู มอม้า รอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนนะคะ เป็นพยัญชนะตัวที่2 แล้วแต่งประโยคจากคำค่ะนะคะ ต้องเป็นอักษรนำนะ แล้วก็ใช้5ตัวนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 ตัวนี้นะคะ เป็นพยัญชนะตัวที่2นะคะ จากนั้นก็แต่งประโยคexample ยกตัวอย่างนะคะ อักษรนำที่มีตอเต่าก่อนตอเต่าเป็นพยัญชนะตัวแรกตัวที่1นะคะ จากนั้นก็ให้นำหาอักษรนำค่ะที่ขึ้นต้นด้วยตอเต่านะคะ ยกตัวอย่างที่ให้มาคือคำแรกคือคำว่าตลาดค่ะ เห็นไหมคะ ตลาด หอนำรอนะคะ ทีนี้บรรทัดแรกนั่นคือให้ใส่คำที่ใส่คำนะคะ บรรทัดที่2นั้นให้แต่งประโยคค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แม่ขายของที่ตลาดแบบนี้นะexample ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่1 number one เขาให้ออ่างมานะคะออ่างเป็นพยัญชนะตัวหน้าตัวแรก เอาคำว่าอะไรดีเอ่ย อ่ะนะคะ teacher ก็เลยลองแต่ง เอาคำว่าอร่อยค่ะเห็นไหมอร่อยออกเป็นเสียงสองพยางค์นะคะออ่าง แล้วก็ คำว่าออ่างนะคะ อร่อยเห็นไหมหอนำรอแล้วก็แต่งประโยคเป็นแม่ทำอาหารอร่อยส่วนข้อ2 3 4 5นะคะตามโจทย์ที่กำหนดมาให้เลย ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
โอเคถ้างั้นลงมือทำได้เลยค่ะทำตอนนี้แหละ ใครมีปัญหาอะไรจะสอบถามไหมคะ
Teacher คะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ หนู อ่านหนังสือรอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลงมือทำเลยระหว่างนี้นะคะ ลงมือทำเลยเพราะว่าเดี๋ยว
เชื่อค่ะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ลองตรวจสอบนะคะว่าทำถูกต้องไหม
ค่ะ
ไหนถ้าทำถูกต้องนะคะคุณ ออกัสทู
ลอกจากสมุดได้
ออกัสทูไหนบอก teacher ซิข้อ2หนู ใช้คำว่าอะไรคะ
ใช้คำว่า
ข้อ2หอ พยัญชนะตัวแรกเป็นหอหีบนะคะ พยัญชนะตัวที่2หนูใช้ อักษรไหนคะ
เดี๋ยวครับ teacher ไอตัวแรกไอข้อที่หนึ่งเป็นออ่างครับ
ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้ teacher ถามข้อ2ค่ะ ข้อ1 teacher ยกตัวอย่างไปแล้ว
อ๋อนึกว่า ได้ยินว่าข้อหนึ่งปหออะไรนี่แหละครับข้อหนึ่งหอ
อ๋อโอเค
teacher บอก teacher พูดผิด
จริงเหรอ อ่ะ sorry นะคะ อ่ะออกัสทูค่ะข้อ2
หนูใช้คำว่าอร่อยค่ะ
อ๋อข้อ1ใช้อร่อยเหมือนกันเลยเหรอคะ
ข้อหนึ่งใช้คำว่าอยากค่ะ
อ๋ออยาก ค่ะข้อ2อักษรพยัญชนะตัวแรกต้องใช้ที่มีหอหีบนำนะคะ ข้อ2ค่ะหอหีบ หอหีบนำใช้อะไรคะ อร่อยไม่ได้นะคะออ่ายอร่อยเนี่ยพยัญชนะตัวแรกนะคะคือออ่าง ข้อ2มันต้องเป็นหอหีบค่ะเช่นคำว่าหวานคำว่าหมอแบบนี้ก็ได้นะคะ คำว่าอะไรดี เหงา
คำว่า
เหงาก็ได้นะ
เหงา หนูเขียนคำว่าเปลี่ยนเป็นคำว่าเหงาแล้วค่ะ
คำว่าเหงานะคะ
แล้ว ก็ ข้อที่สาม คำว่า ขวาง
ได้ค่ะในข้อที่2ตกลงว่าข้อที่2หนูใช้คำว่าอะไรคะ
เหงาค่ะ
เหงาเหรอคะแล้วแต่งประโยคว่าอย่างไรคะ
หมาของฉันเหงา
อ๋อโอเคได้ค่ะ อ่ะคุณวินนี่บ้างคนที่ทำเสร็จแล้ว คุณวินนี่ข้อ3ค่ะขอไข่เป็นพยัญชนะตัวหน้า หนูแต่งใช้คำว่าอะไรคะ หาคำ
ของค่ะ
ของ
ค่ะ
ผิดค่ะ คำว่าของไม่ใช่อักษรนำนะคะ ลองเปลี่ยนใหม่นะคะ ขอไข่นำหน้านะคะก็คือจะต้องเป็นคำที่
ใช่ค่ะ ออกได้เลยไหมคะ
ยังค่ะเพราะต่อไปเป็นวิชาศิลปะค่ะ เดี๋ยวเรียนต่อกับ teacher เลยไม่ต้องออกนะคะ ไหนข้อ3ใคร
หนูหาข้อ
ขนม
ขนม
ข้อห้า
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ครับ ขนมครับ
ได้ค่ะ
จะแต่งอะไร
คำว่าขนมได้นะคะเพราะว่ามันมี2พยางค์เห็นไหม ขนมขนมขนมอย่างเงี้ยเป็นอักษรนำได้นะคะโดยตัวแรกเป็นขอไข่ค่ะ พยางค์ที่2 นะคะคือคำว่าหนมหอ
Teacher เขา อาจารย์นะคะ
อะไรนะคะคุณซันเดย์เสียงมันขาดหายหาย
จะเอาอะไรดี ข้อที่ห้าจอจานอ่ะ
จอจาน จอจานคำว่าอะไรดี จอจาน
จมูก
จมูกจะหอมออุกหมูถูกต้องได้ค่ะได้ อะไรอีก
Teacher ครับ
ครับ
ข้อที่สี่ผมเอาสมุดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
Teacher ครับข้อที่สามหนูเอาขยะได้ไหมครับ
ค่ะ ขยะขอค่ะยะหอยออายะได้ค่ะได้ เด็กๆก็ต้องมีวิธีเทคนิคคิดแบบนี้นะคะ อย่างข้อ5นะคะมีหลายคำเลยนะ คำว่าจรวดได้ไหมจรวด จะ รวดเห็นไหมคะเป็น2พยางค์พยางค์ที่2มีหอนำ นะคะมีคำว่าอะไรอีก
ผมเอาจระเข้ครับ ได้ไหมครับ
จอละเข้ไม่ได้ค่ะ จอจออจอ
จระเข้
รออะระเห็นไหมคะไม่มีหอนำเลยนะคะ
อเอ
ลองเปลี่ยนใหม่
เอโอเค Teacher ค่ะแล้วคำว่าจรวดได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะจรวดเพราะว่ามันมี2พยางค์นะคะ พยางค์แรกต้องผสมกับสระอะเห็นไหมคะจะแล้วก็รวดรวดก็คือหอรออัวดอรวดเนี่ยค่ะจะเป็นอักษรนำนะคะจรวด จมูก
เดี๋ยว
เสร็จแล้วล่ะคะ ลองตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะเมื่อกี้ก็ยังมีคนที่ผิดอยู่หลายคนนะคะเพราะฉะนั้น อักษรนำนะคะจำให้ดีเลยนะคะถ้า
Teacher
Teacher ครับผม
ไม่มี
นี่
เสร็จแล้วครับ
ข้อความ
ค่ะ
วินนี่ไม่อ่านข้อความ
แต่งประโยคเหรอคะ
วินนี่ไม่อ่านข้อความก่อนทำอะครับ วินนี่ก็เลยเขียนอย่างนั้นไป วินนี่ไม่อ่านข้อความก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องอ่านคำสั่งนะคะ ไม่เป็นไรลูก
โทษแต่เขานะซันเดย์